รวยนี่
ครับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ
อะไร ขายเขาขายเขาแล้วก็ออกมาโนใหม่ว่าผมรวย
เดี๋ยวก่อนนะก่อนนะเดี๋ยวกวนถือลอตเตอรี่อ่ะวันถือลอตเตอรี่ถือเลขสี่ร้อยล้านไปร้อยล้านก่อน
<laughs> ขาย
ถึงมือแรงนี่เนาะ
อืม
ซื้อแล้วว่านี่
ถ่ายวะนะถ่ายคลิปวะนะ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชม
ผม
เบาไก่ <laughs> สบายดีผู้เบิ่งบ่เฮ้ย
สวัสดี โอ้
ยังมาให้หอสวรรค์อยู่ท่านผู้ชม
นอนรับเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้หอสวรรค์ซ้ำ
ครึ่งทางเลยเนาะ
เถิงแล้วเลยเถิงแล้ว
หน้าเขากะ
เอาวันสอบกันเลย
มันเป็นซอก
หน้าก็เริ่มมั่นแล้วนะ
ทางก็อยู่รักสาม
ครับซ้ำซ้ำไปเมื่อมือแล้วมือนี้เนาะ ซ้ำไป
ละมื้อนี้นะสละเวลาแล้วมื้อนี้หมดมื้อ
ทางทางเอ่อสละเวลาทางไปเที่ยวทางไปเวียกพี่น้องเอ้ย
ที่จริงน่ะ ที่จริงนั่งรถจากบ้านเฮามาสวรรค์แค่เจ็ดสิบสามโลหนึ่งได้ท่านผู้ชม
อืม
เจ็ดสิบสามโล
อืม
บ่ไกลไปไหนเนาะ
แต่ว่าซุมเฮาขับรถช้าๆธรรมดาธรรมดาไปเรื่อย
อืม บ่ฟ้าบ่ฮีบพี่น้องเอ้ย
ๆบ่ฟ้าวบ่ฮี
เพื่อ เอาความปลอดภัยไปก่อนเนาะ
แม่ เออแต่ทางแหวะอีห้างไปทางใดก่อน
ถ่ายอีกข้างนะ
อ่ะ
ข้างหน้า
ข้างหน้านี่ได้จากบ้านนี่ยัง
ตอนซุเฮามานะ
บ้านย่างสู่
อืมอืม
เขาเจ้าแห่อันพระป่านะไปตะม่วนตะม่วนทางนี่น่ะ แห่ในทางมามีแต่คนแต่งตัวงาม
มาเถอะดึงเถือเดียว มาเถอะหนึ่งเถือเดียวก็ติดหนีมาเฮือน
เอายังคือว่าติดหนีมาเฮือนซะนะ
อยากไปให้ฮับไปเด้อแม่เออไปกับไปมีเงินเท่าใดก็เลย
อืม
แสนหนึ่ง
มีเงินแสนกีบ
มันเป็นครูอยู่ก่อนมันเป็นครูยังเป็น
ไปยังไง เงินแสนเกียรติไปยัง
เอาถาดอีครั้งเพิ่นมาเที่ยวบุญถาดอีครั้งกับข้าแม่ใหญ่ข้าแม่สะพัน
เออเราไปยังวันนี้
ครูก็มันเฮือนหลังเฮือน
เพิ่นไม่ติ้มเมื่อน่ะเพิ่นอยากได้ผ้าแพร
มันเป็นครูหลังเฮือนแบบนี้
เป็นก้อนหินเนาะ
มันอยากเป็นคือภูเขา
แล้ว อันซื้อของแล้ว บัดเงินมาให้ค่ารถไปแหละเนาะสหาพันเนาะที่ร้อยหนึ่งสหาเนาะ
อืม
บัดยังเหลือเจ็ดสิบห้าพันมาเนี่ย เห็นได้เด้สิกุ้มบ่
โอ้ยใจตนเนาะนางเนาะเงินเจ็ดสิบห้าพันไปเที่ยวคนไทยอีกห้าง
บัดอัน
อย่า
อยากได้แพ้บาทนี่ซื้อกินแล้วอยากได้แพ้นะ
คือเจ้าเนี่ยผมมีด้วยเนาะเจ็ดสิบห้าพัน
อย่าสิเว้าเรื่องหนึ่งเนาะท่านผู้ชม
คือการ
ไปบุญยามใดเขาเอื้อยกับน้องเขาสิถิ่มอยู่ตลอด <laughs> ไปบุญ
ได้ ได้แพ้มาบัดติดหนี้เมตรพันมาสิบห้าพัน นะ
ไปยามใด
เออ
มีแต่ถือรถที่
ถึงรถถิ่ม
เอื้อยกับน้อง
ที่หลังรถเขา
โอ้ยว่าจะเหม็นซ่าเฮาถูกมีโหลดเนาะไปแต่ถือโหลด
เออ
ซื้อกินน้ำน้ำก็บ่ทันเมื่อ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 แหละ
เมื่อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อืมทางนั้นโทรมา
คันเมื่อบุคันไปบ่ทันตอนนั้นก็เขาสิป้าให้อยู่หารถมาเองเนาะค่ะว่าป้าโถ
แม่น้ำ เอาไปเอามาบ่ได้ซื้อหัวน้ำกินสิซื้อแล้วก็ยกเลิกแล้วประทัน
เอ๊ะ
ไปไปเที่ยวบุญไปน้ำหลวงคนอื่นแถม
หมู่
อะไรยังว่าไปผู้เดียวผมถ่านอีกห่างแสนหนึ่งพี่กายในบุญนั่น
จ้างเงินอีกต่างหาก
พระธาตุโบนเงินแสนหนึ่งไปชาวประมงสองคนกุ้ม
เออแสนหนึ่งไปสองคน
อืม
อ้าว
ปีนี้บ่มีบุญเนาะปีนี้เนาะ
ได้
คนเป็น
ว่าสิพาเบาไก่ไปหลอกบุญครั้งแรกไงเนาะ
โอ้ยก่อนนั้น อันอยู่กับเจ้าก็มีบุญแล้ว
ใช่น้ำกับมีผัก
เออนะโอ้ยหวานเด้
เด้
น้ำตาลขึ้นหล่นมาแล้วได้เนี่ยนะ
บุญยังตีกันอยู่คุมื้อ
<laughs>
ปะทะกันอยู่คุมื้อพี่น้องเอ้ย
บุญพลาข่อยกับเจ้าเนี่ย
ได้กันค่ะบ่มีอันบุญไอ้ห้างอีออกเนาะ
เออ
อืม
พอสิได้ไปเนี่ยพอสิบ่ได้แบบว่า
บ่มีบุญมีหยังซ้ำนะ
พอสิบ่ได้ถือเขาทิมนะ
เออแหละ
มาได้กันมาได้ตอนนั้นโควิดบาด
เออ เออได้กัน
ตอนโควิด
ยาก
โควิด
สิเฮ็ดหยังก็ยาก
เฮ็ดหยังก็บ่ได้บาดนี้ฮะ
คือดอกไม้คืองาม
อีอีแท้อันเฮาก็ไปตัวทีบเนาะอยู่ไทยก็ไปตัวทีบ
อ่า
ผู้สาวก็บ่อึดบ่อยากแบบ มามาได้มาได้อยู่นี่นี่ปักสองใกล้ๆนี่
ใกล้
อันรู้จักจังซี่ก็บ่ไปไกลแหละบ่
โอ้ยจังสิบ่ไปไกลแล้ว
อืม เอ้าเจ้ามักลูกสองเนาะเจ้าก็ได้เลย
ๆตอนนั้นเนาะตอนเห็นหานางเฮืองทีแรกน่ะมีเสือตัวหนึ่งขายจำได้อยู่นะ
ฮะเสือยังวะ
ตอนนั้นตอนนั้นนางเฮืองยังบ่ทันได้เลิกกับผัวได้ตอนนั้นน่ะสมัยน่ะ
ตอนใด
อ่าไปตอนนั้นไปซื้อกำลังจะไปซื้อเสือเสืองามๆดอกเสือสีชมพูเนี่ย
เออ
เสือผู้
ที่มันเป็นสูทนะเป็นกระโปรงนะ
อืม
ไปถามตัวละแสนซาวปลาปึ่งเลยแพงโบด <laughs> เออ
บ่เออ
ที่อันพนังยิ่งเข่าอยู่ดอก
บ่
งานงานกินข้าวกับผัวเก่าเพิ่น
เขาเห็นนะนั่งอันนี้ เออ
ปีได้ซะเมียว
โอ้ยปีก่อนยังว่าทันมีโควิด
อืม
สองพันสิบหกกว่าสองพันสิบเจ็ดกว่า
ประมาณปีสองพันสิบแปด สิบเก้านี่แหละสิบแปดนี่แหละ
อืมสิบแปด
ประมาณเนี่ยแบบนั่งนั่งทุกคนนั่งกินข้าวอยู่นะเขาละถามเสือตัวนี้ตัวเท่าไหร่ค่ะบ่ได้ฮู้บ่ได้บ่ได้คิดว่าสิมาเห็นกันเท่าซุมื้อนี่นะ
อืม
ผ่านๆซื้อเครื่องเด้
เออ
เห็น
มีความสุขแล้วเนาะตะกี้เนาะ
เอ่อหน้าหน้าบ่มีความสุขดอกหน้าเพิ่นนะหน้าอม
เว้ย
น่าโอ้ยมีแห้งเด้
ทุกข์
เกือบเขาได้ลงรถ เอากั้นใจอยู่ใต้คักสเมียสิว่า
หน้า หน้าอมทุกข์อีหลี
อืมน่าเน้นบ
หักงามแนมเห็น่บ่งามบ่งามหักหน้าอมทุกข์หั้นนะ
แม่นรีบ่แหละ
อืม
ฮะ
อืมหน้าเพิ่นอมทุกข์แล้วเขาก็ถามราคาเสือถามราคาเสือก็บ่ได้ยิ้มแย้มได้คือผิดกับผัวนี่แหละ
อืม
นั่งนำกันหน้าบูดอื้ออยู่นะ
<laughs> โอ้มีแห้งเด้
ก็เลยถาม ก็เลยถามว่าอันนั้นนางเขาว่าเสือตัวนี้เท่าใด แสนเศร้าแต่น่ะเพิ่นก็ย่างมากคักแน่ได้เอาแพงแต่ว่าลดได้อยู่ลดบ่ได้แล้วเขามาราคานี้แล้วเพิ่นว่าได้
อืม อืม อืม
เอาอันราคาถึงแล้วเพิ่นว่า
อืม
เอาเลยเออเบิ่งซื่อๆเด้อขอบใจเด้อเด้อเพิ่นก็ว่าหักหน้าเพิ่นนั้นหน้าแบบหน้าอมทุกข์แฮงหน้าบูด
หน้าบูดบ่หน้าอกถูกแห้ง
อืมเขาจังกูสิบ่เข้าจักเทื่อฮะบ่บ่
บัดเดี๋ยวนี้ยิ้มเป้ยว่ะโอ้ย
เออ
พอจิโตแบบลาดมันลืมเอาบาวิปากออก
จะมาว่า จะมาว่าสิบ่เข้าห้านสิบ่แม่ค้าแม่ค้าหน้าบูดหั้นนะ
อยู่กับเบาไก่นี่ยิ้มเป้ย
เออ
สิตีกันคู่มือกะก็มีความสุข <laughs> แบบว่าทั้งความสุขทั้งความทุกข์อะไรมันปนกันไป
เออ
แมนวอลนั่นวอล
ฮะ
ฮะนั่นวอล
เออ เอาได้ได้สละ จะจะประสาทขึ้นนะ
คนแบบว่าคนเป็นคนแบบนางเฮืองเป็นคนแบบแนมเห็นแล้วมันมีเสน่ห์มีออร่านะ
อืม
คือแบบคนสวรรค์นี่แหละบ่ได้คือคนปักซอง
เจ้าก็คือกันแหละสมัยเอ้ย
หยอกกันทีละซอง
หยอกกันแล้วบุ้ยไผหยอกเฮาก็หยอกกันไปหยอกกันมา
เออบ่มีไผหยอก หยอกกันไปหยอกกันมา งามดาวเห็นคนงามเขามักคือหยังนี่แหละ มักเขา
โอ้ยเขาบ่ย้อนเจ้านะเฮาก็บ่ได้ให้ได้เบอร์เพิ่นนะเฮาย้าน
<laughs> อย่าไปขอเบอร์ให้
เฮาบ่ได้ล้มไผใดตั้งแต่เฮาปากับผัวผม
เออ
เฮาบ่ได้ล้มไผใดสมัย
ของของของร้าน
โอเค
ของร้านชายว่าร้านชายโสดเนาะห่วย
อัน ล้มไม้ตายในเมื่ออันขนาดมาลำคูนยังอัน อ่ามีคนแสดมา
อ้าวมันบ่ได้ล้มจริงจังเนาะ
ขีดหอดเด้อ ท่านเจ้าจะไปใส่
เออ
ว่ายขอจับโทรศัพท์ได้ก็จะส่งหาไผขอเราแหละขอจะอัดเสียงไว้โลด
เออ
คนของข่อยได้เงียบเลยมอนะเขาบอกเขาบอกแสดมา
เป็นคนแบบว่าสมมุติว่าเห็นกันแบบผ่านๆนี่นะคือคนยิงนี่แหละ
อืม
นางเฮืองน่ะคือคนแบบบ่อยากเว้านำคน
อืม หั้นแหละเออเฮาบ่ได้มักเฮาบ่ลึงแล้วเฮาสิบ่เว้าเฮา
บ่สนใจ แต่คือน้ำเมียวคือกันแหละ
อืม
น้ำเมียวก็เป็นคนแบบว่าเขาบ่เว้าน้ำเมียวก็คนเฉยๆหั้นนะ
อ่าจักสิเว้าอิหยังเนาะเขาบ่เว้าเฮาก็บ่เว้าหั้นนะ
ยังบ่สนใจเนาะ
เขาเว้าเฮาก็จั่งเว้า บางคนว่าคือหยิ่งแท้เพิ่นว่า
อืม
อ้วนคือมาหน้าแดงแท้วะ ใกล้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดบ้านซอกละ บ้านเซาดีมน่ะอยู่บ้านซอกนี่แต่ว่า
เด้อยู่บ้านสะเมียงอยู่บ้าน
ไม่ไหว
ทางไปว่าว่าอันหาดอีห้าง
อ่า
เออ
โอ้ยนางจืดครับ
อีนางมันจึก
อีนางจื้อ
อืม นี่อากาศ
จืดยังเหมือนนะคือลืมผัวเหมือนนะ
เออ
อากาศมื้อนี้ร้อน หัวบ่
อืม
อัน
เจ้าเนี่ยมันลืมก่อนวะ
เผื่อไปฮอดนะผมน่ะ
ฮะ เนาะ
แดงเลยย่อมเป็นทาง
เมื่อยนำตัวเองคือกันข่อยก็
ไปกะแวะหาเพิ่นเก็บผักขมิ้นพร้อมอีกเลย
จื้อแต่ผัวแต่ละมื้อ
ผักขมิ้นลาย
นี่
เขาเคยฟันว่ามันมีบัตรเก่าไว้นะหาทางไปทางอีหาง
อ้าวขี่รถไฟได้ไป
ว่าแล้วไปแล้วมีอีหลี
ไป
มีบัตรเก่า
เจ้าบ่ได้ไปน้ำเฮา
นั่งซุมแซวกันเอาในเด้พี่น้องเอ้ย
เฮ้
เอากดดูกับไปนะ
อ้วนก็นอนหน้าแดง
เจ้าไปกับอาไก่ เจ้าบักหลา
ตื่นแล้ว
เออ
ตื่นแล้วอ้วน
ไปหลุดก็คือ
บอกไปเลยไอ้บอย
เอาน่ะ
เป็นได้ซูเปอร์เมื่อยบ่ซูเปอร์
เอาน่ะไปรถข้างล่าง
เกลือเล่ไอ้หนู
ซูเปอร์เมื่อยบ่
เอาน่ะไปของข้างล่าง
อ๋อ
ไม่ซูเปอร์เครียดบ่เขาบ่ปากมาบาดนี่
ใส่บาตรแล้วก็ไปเลย
อ๋อ
ผู้นางอยู่นอก
ไปชิวหูเนาะข่อยบ่ได้ไปนำได้
เงินเขาไม่บุกติดกันแบบ เด็ก
ฮอดบ้านซอกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตั้งร้านขาย
ปิดห่านมือหนึ่งมือนี่ เมื่อยแห้งอีหลีบ่ไหวเลยวะ เมื่อยเมื่อยจะเป็นอะไร
เที่ยวเลยเรื่องเหรอ
อืม
เปิดอันนั้น
อันเขาบอกอีแม่แม่เขาคือเมื่อยแท้อีแม่ว่ากูสงสัยว่ามึงอยากไปเที่ยว <laughs> อีแม่น่ะแล้วจนเว้ามึงอยากไปเที่ยวนั่นแหละเพื่อนมึงจึงเมื่อยน่ะเออบอกเออเออเออเบิ่งเขาสิไปก่อนเลยจักมือ
อืม
เราก็ยังกลัวเราก็เลย
อืม
มันบ่ได้ไปใช่เนาะสามีอยู่แต่ห้าน
อืม
ไปก็มีแต่กลางคืนหะนะ
อืม
ถ้าไปหลินกันแบบโดนๆไปเถอะหนึ่ง
อืม
ว่าพ่อกับเจ้านี่แฮงบ่ได้ไปไสซะแม่เอ้ย
เออ
เอาเขาดาวนะเฮาเฮาก็สิไปน้ำหมู่เฮาเพิ่นก็สิไปน้ำหมู่เพิ่น
ก็มีให้บ่ได้ไปทางใดค่ะ
เขาดาว บ่ฮู้เรื่องน้องหมู่เลย
เขาดาวนอนอยู่เฮือนฟังธรรมะ
ตื่นมาบัดบ้ามุ่งพุ่นล่ะ ต้มข้าวต้มมันกินแน่เด้อว่าซั่นเขาดาวหลายจนนั่นได้นอนกินข้าวต้ม
ไปเฮ็ดอันเฮ็ดผมอยู่หันเสริมสวยได้ซื้ออันโบผมมาใส่หัวไปเว็บหั่นแหละปีสองพันยี่สิบสอง
อืม
<laughs> เบิดจากนั้นแล้วก็กลับมาเฮือนแล้วก็นอน เบิ่งเขาไลฟ์สดโพสต์เบียร์ลงไปเท่านั้น
อืม ป้าอันหากอุบัติเหตุหลายอีหลีได้เขาดาวปีนี้นะ
อืมขนาดบ่ได้มีงานหยังเนาะ
เฮาน่ะบ่ได้ไปไสไปแต่กลางคืนเท่านั้น
ขนาดอยู่เฮือนไผเฮือนมัน
เอาเราไปหน้าบ่อหำนะ
อืม
เอาเราหน้าบ่อหำ
ไปเข้าหน้าด้านไปเข้าดาวหน้าบ่ห้ามเฮาน่ะว่าสิบ่ไปนำเพิ่นเฮ็ดได้โทรนำเอาแท้ว่า ให้เฮาไปนำ
อืม
เพิ่นจะเอาเมียไปอ้าง
เออ
อ้าวก็ธรรมดาเดี๋ยวเมียงาม
เอ
อื
งา
ม
อ
น
มีหน้ามีตา
แม่นบ่
<laughs> อยู่เป็นอีกแล้วนะนี่
ได้เมียงาม
<laughs> อยู่เป็น โอ้ยอยู่บ่เป็นประสาทเราขึ้นนี่ สิบ่ฮอดสวรรค์ได้นี่นะ เฮารถย้านย้านเด้
ก็เอาไปโซ่แหน่แล้วเนาะโซ่หมุงโซ่พวกเลยเมียงาม
อืม เฮาน่ะย้านย้านเวลาเราห้องเอามือนะเฮารถนอนอยู่ห้องแล้วเพิ่นอยากข้าวเนาะแล้วเพิ่นผิดกับเฮาเพิ่นก็ลงไปตู้เย็นแล้วเพิ่นฮ้องมาดังกูอยากข้าว เฮาน่ะจะสะเดิดความเฮาย้านหั้นนะเฮาย้านเราแล่นขึ้นมาหายเฮาน่ะนะ
เออ
เฮาเลยจะสะเดิด บ่ไหวแล้ว ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย รถก็เริ่มหลายเลยค่ะอากาศสิเป็นสีร้อนๆหน่อยนึงอันนี้
บ่ฮ้อนนะมื้อนี้บ่หนาวนะมื้อนี้เนาะ
เออ
แหมเลย
มันเป็นแหมๆนะบูเนาะ
ป้าตั้งแต่โควิดนี่สองปีแล้วบ่ได้มาสวรรค์
อืม
โคตรแล้วได้นี่นะตั้งแต่โควิดเลย
เฮาก็บ่ได้สู่มาได้เฮาก็เพื่อว่ามาเฮ็ดแขวนำเรา แต่ก็บ่ได้บ่
ตั้งแต่มีโคตั้งแต่มีโควิด
อีนอนบ่
มีโควิดสายพันธุ์แรกๆของเซาตินามาปุ๊บแล้วบ่ได้ได้เลย
สิหลับ เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อมื้อนี้
เฮานี่บ่เฮานี่แล้ววะ
กราบสบาย
ป้าถ้า
ขอ
ดีเอ็ม
ลืมตัวกันไปอยู่เฮือน
ให้เฮาโชคดี
ให้โชคดีมันมานิ่งๆเด้อ
ไปดอกอีแม่บ่ได้ไปหาอยู่เนาะ
สบายดี